ในเรื่องนี้
ไม่เบาเหมือนความรัก
ก็ตั้งแต่อ่านบทมาแบบแล้วที่ถ่ายทำอะเรื่องนี้เลิฟซีนเยอะที่สุดเท่าที่เคยทำมาค่ะ เอาจริงๆอะมัน make sense ค่ะ เพราะว่าแบบมันต้องแบบรักกันมากๆในช่วงแรก แล้วก็อยู่ดีๆคือแบบ คนเรามันจะโกรธกันขนาดนี้ได้ยังไง คือมันต้องรักกันมากๆก็เลยเข้าใจว่ามันต้องมีเลิฟซีนให้คนแบบว่า get ว่าแบบรักทุ่มทุ่มตัวสุดตัวอะไรอย่างงี้
ต้องมีความเป็น partner กับพี่โอแบบยังไงบ้างเรื่องนี้
คือจริงๆแบบตอนที่อ่านก็รู้สึกว่าอุ๊ยถ่ายเราต้อง แบบมันจะผ่านไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ professional มากๆแบบทุกคนในกองเลยค่ะแบบเข้าไปทำปุ๊บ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 ถ่ายเสร็จ แล้วมันออกมาแล้วมันแบบกำลังดีด้วยค่ะ
พี่แบร์กล้าดูไหมคะเรื่องนี้
จริงๆบอกแบร์ไว้ก่อน
บอกแล้ว
ที่เห็น
เขาว่า
บอกแล้ว
แล้วได้อ่าน
ไงบ้าง
บอกเลยว่า <chuckles> อยู่น่าจะไม่ชอบมากนะ
เยอะนะ
<laughs>
<laughs> แล้วเขาว่าไง
เขาก็บอกว่าอุ๊ย
เดี๋ยวเอาคืนเรื่องหน้า
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสงานก็คืองานอะไรอย่างเงี้ย
ได้ดูไหมคะ
ดู
เขาว่าไงบ้างเขามี
ดูเขาบอกว่าพี่โอหล่อมาก
feedback อ๋อ
พูดอยู่อย่างนั้นน่ะโอ้โฮ
เขาไม่ชมหนูหรอ
โอ้โคตรหล่อ เขาบอกว่าเล่นดีเขาบอกว่าชอบแบบเชื่อ เชื่อในตัวละคร
อ่ะโอเคพูดถึงล่าสุดทริปที่ไปทะเล
ค่ะ
ส่งรูปไปให้เลือกตั้งหลายรูป
ผ่านรูปเดียว
ถ่ายรูปเดียวเลยเหรอ
เอาจริงๆอะส่งไปประมาณ20
เออ
ส่งกลับมาแค่รูปเดียว
นั่นคือรูปที่ไม่เซ็กซี่ที่สุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูว่าเขาแค่กวนเฉยๆอะ
เออ
จริงๆเขาก็เขียนต่อว่าแต่แล้วแต่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วแต่หมายความว่า
แต่แล้วแต่หนูแต่ว่าเขาส่งมาแค่อันเดียวก็เลยไม่กล้าแล้วอะ
อ๋อ
จริงๆปกติก่อนหน้านี้ไม่เคยส่งให้เขาเช็คเลยแต่ว่าเหมือนแบบมีวันหนึ่งพี่ๆถามหนูว่า
อ่ะ
<laughs> ว่าเคยให้พี่แบร์เช็คไหม เขาก็เลยทักมาว่าไม่เคยให้พี่ดูรูปก่อนเลยนะ <laughs>
ถามเหตุผลพี่แบร์ไหมแล้วว่าแล้วทำไมได้แค่รูปเดียว
ทำไมเหลือแค่นี้
เขาบอกว่าหนูสวยรูปนั้นค่ะ
ไม่ได้ห่วงความเซ็กซี่
ซึ่งไม่เห็นหน้าหนูเลย
เชื่อไหมคะเชื่อไหมเชื่อไหม
เชื่อว่าเขากำลังกวนอยู่ <chuckles>